สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทเองนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน บาทเองค่ะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด นะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ รถครอบครัวน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน บาทเองค่ะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน เอ สี่พัน บาทเองค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆนะ แอมแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ พวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะคะ เบาะสามแถวกว้างนั่งสบายเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ กว้างนั่งสบายมีแอร์ตอนบนอีกต่างหากค่ะ โตโยต้าไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเย็นนะคะ เย็นจนหนาวเลยนะคะ แอร์รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ผ่อนสบายๆค่ะ และได้เกียร์ออโต้ไปใช้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ด้วยนะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ ผ่อนพอๆกับมอไซค์เลยนะคะ กันแดดกันฝนวินั่งได้ เจ็ดแปด คนคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยกว้างนั่งสบาย นั่งได้ เจ็ดแปด คนนะ ต้องยกให้รถรุ่นนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นนะคะ สภาพสวยเลยค่ะ ผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน บาทเองค่ะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพคุณด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ